อ่ะมาถึงความหวานกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับคู่นี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าหวานถึงสองคู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณอั้มพัชราภาคุณผู้ชมนะครับงานนี้เนี่ยช็อตรูปคู่กับเทรนเนอร์คู่ใจนะครับดินเนอร์หวานพร้อมกันทั้งสองคู่เลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับและงานนี้ต้องบอกว่าไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะครับเมื่อคุณอั้มพัชราภาเนี่ยได้ชวนครูแอนนะครับเทรนเนอร์คู่ใจไปด้วยคุณผู้ชมนะครับหลังจากออกกำลังกายกันแล้วก็มาหาของอร่อยทานกันแบบไม่ต้องรู้สึกผิดคุณผู้ชมนะครับ <laughs> บรรยากาศหวานๆพร้อมกันทั้งสองคู่เลยนะครับส่วนภาพที่คุณอั้มพัชราภาลงคู่กับครูแอนผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเนี่ยภาพนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยแพ็คคู่จริงๆคุณผู้ชมนะครับและก็ที่สำคัญเลยนะครับคุณอ้ำเนี่ยได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่าเห็นหุ่นน้องแล้วพี่ไม่ค่อยกล้ากินข้าวเลย
โอ
เออต้อ้งบอกว่าอันนี้คือเทรนเนอร์คู่ใจเธอเลยนะ
ย หุ่นดีมากเลยนะ
หุ่นดีมากแล้วก็สวยน่ารักมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ของคุณอ้ำเนี่ยก็เข้าไปเม้นผ่านทาง อินสตาแกรม นะครับพี่อ้ำสวยมากเลยค่ะสวยขึ้นทุกวันเลยสวยแซ่บทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
สวยมากๆค่ะพี่อ้ำหุ่นดีอยู่แล้วสวยแพ็คคู่เลยค่ะตัสมากแม่น่ารักมากยังไงก็ยกให้พี่อ้ำที่หนึ่งค่ะแล้วก็สำคัญเลยนะครับทั้งเทรนเนอร์แล้วก็คุณอ้ำพัชราต้องบอกว่า
เออ อืม
หุ่นดีด้วยกันทั้งคู่คุณผู้ชมความสวยเนี่ยก็คือแบบเบียดกันมาเลยอ่ะ
เนาะ
คือเอาจริงๆนะพักหลังเนี่ยเราก็จะเห็นคุณอ้ำเนี่ยมาดูแลรูปร่างของตัวเองมากยิ่งขึ้น
อืม
นะให้หุ่นเนี่ยคือ fit firm มากยิ่งขึ้นแต่ที่จริงเนี่ยแม่ก็หุ่นดีอยู่แล้วนะ
คือหุ่นดีอยู่แล้วแต่อาจจะอยากแข็งแรงอยากจะแข็งแรงเพิ่มขึ้น
เออหุ่นดีอยู่แล้ว ใช่ให้มันแบบมีกล้ามเนื้อ muscle เออ
เออเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่อะกล้ามเนื้อน้อยไง
เนาะ
มันจะเป็นไขมันซะส่วนใหญ่นะคะก็นี่ไงเวลาเราเห็นเราจะได้เป็นแรงบันดาลใจหรือเปล่าเราต้องปริ้นรูปพี่อ้ำกับเอ่อครูแอนติดฝาบ้าน
ครับ อืม เออ ติดไว้เลยตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ
ติดไว้เลย
จะหยิบอะไรเข้าปากอุ้ยหันไปเห็นรูปอุ้ยฉันอยากหุ่นแบบนี้เอาออกวางไว้จ้ะ
เออ อ่ามันจะได้เตือนนิดนึง
เออ
นะคะอย่างน้อยก็มีอะไรเตือนบ้างนะก็ดูแลสุขภาพกันคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรก็คือไม่แน่นอนไปหมดเลยนะคะช่วงนี้
ครับ อืม
และอีกหนึ่งแรงบันดาลใจค่ะเราก็ต้องดูคนที่หุ่นดีๆเวลาไปทะเล
อ่า